DZee Gamer ภูมิใจเสนอ สปอยเกมโคตรมัน Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกรียน ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ Gift Shop บริการกดผล กด game pass rate 8 map Blox Fruits King Legacy บริการกด gem All Star กด game pass map Anime Fighter กด game pass map Bed War บริการเติม Robux และบริการรับฟาร์ม ถ้าใครสนใจ คลิกลิงก์เพจใต้คลิปกดเลย กดเดี๋ยวนี้ จากคลิปที่แล้วหลังจากเจ้า DZee ขยี้ส้นตีน ได้ฟาร์มมาต่างๆให้ mastery ครบ 300 ทุกๆมาจนพี่แกได้หมัด Superhuman มาทำให้เจ้าซีได้ฟาร์มง่ายขึ้นมาก เพราะเจ้าหมัดนี้มันเร็วมากๆเลยล่ะครับ และในวันนี้พี่แกก็ต้องฟาร์มต่อ เพื่อเป้าหมายที่เจ้า DZee ตัวน้อย จะข้ามไปยังโลกที่ 3 ให้ได้ ลุยไปเลยนี่เติน ในตอนนี้เจ้า DZee ของเราก็ได้โผล่มายังเกาะร้อนเกาะเย็น และที่มันน่าเบลอนี่ จากนั้นพี่แกก็ได้มุ่งหน้าข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อที่จะกลับไปยังเกาะแรก และได้มาหาพี่หนวดหน้าพี่แกก็ได้สุ่มผลก่อนเลย และผลที่เราได้ก็คือ ผลสปริงล่ะครับ กูก็หนึ่งวันที่ได้พ้นกิโลแล้ว จากนั้นพี่แกก็ไม่รอช้า เข้าก็ได้ลองแดกเข้าไป ซึ่งมันก็มีสปริงออกมาจากมือเราด้วย มันเป็นอย่างไรล่ะครับนี่ จากนั้นเจ้าซีก็ได้มาดูครับว่ามีผลอะไรขายบ้าง แต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้มันก็มีผลโซลที่เป็นผลมาใหม่อยู่ด้วย และพี่แกก็ได้เปลี่ยนกลับมาเป็นผลพระเหมือนเดิม เพื่อที่จะกลับไปฟาร์มต่อเลย จากนั้นเจ้าซีก็ได้วิ่งมาดูครับ ว่าเจ้าบอสทานตะวันมันเกิดหรือยัง และเมื่อเห็นว่ามันเกิดแล้ว พี่แกก็รีบซิ่งไปรับ quest และได้แปลงร่างไปสู้กับเจ้าบอสตัวนั้นทันที และเราก็สามารถจัดการมันตายโหงโก้งโค้งไปได้ ซึ่งเพื่อนของเราตอนนี้ก็ได้ใช้ผลบิ๊กมัมอยู่ และมันก็เท่ใช้ได้เลยล่ะครับ ใส่ลาตินาเบลอนั้น จากนั้นเจ้าซีก็ไม่รีรอ พี่แกก็ได้ dash ไปที่ Green Zone และได้รับ quest ของเจ้าฟูจิ และได้มุ่งหน้าไปตบมันต่อเลย แถมเมื่อมันตายฮาเราก็ได้ mastery มาแค่ได้ด้วยล่ะครับ และเราก็เพิ่งเห็นครับว่าเจ้าผลไม้มันสามารถปลูกต้นไม้หน้าเอ๋อได้ด้วยอลานาชาซักปรอกเลยนี่มึง จากนั้นพี่แกก็ได้กลับมาที่เกาะร้อนเกาะเย็น เพื่อที่จะมาเผชิญหน้ากับเจ้าสโมเกอร์ และทีมงานเกรียนของเรา ก็ได้รุมอัดมันจนตายหาไปเลย และหลังจากนั้นพี่แกก็ได้กลับมาฟาร์มต่อที่เดิมอีกสักนิด และเจ้าซีก็ได้ส่งสายลับของเราไปดูที่เรือผี ว่ามันต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะไปฟาร์มที่นั่นต่อได้ เจ้าซีก็ได้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆฆ่าพวกมันจนตายหาไปทีละตัว 2 ตัว และจัดการซื้อ EXP คูณ 2 แบบ 1 ชั่วโมงเต็ม เพราะว่าเราอยากจะฟาร์มให้เลเวลสูงสุดไปเลยล่ะครับ และเมื่อสายลับของเราไปถึงเรือผี พี่แกก็ได้บอกกับเราว่า เรือผีลำนั้นมันต้องเลเวล 1,250 เราถึงจะไปฟาร์มต่อที่นั่นได้ เจ้าซีก็เลยทำ quest ที่ค้างไว้จนเสร็จ และได้มุ่งหน้าไปที่เกาะเรือผีทันที จากนั้นเจ้าซีก็ได้มารับ quest เพื่อที่จะจัดการพวกหน้าส้นตีนและฟาร์มเวล แต่พี่แกก็ลืม set point ล่ะครับทำให้เราต้องวิ่งมา save ก่อนเลย จากนั้นพี่แกก็ได้มาสู้กับพวกในเรือ แต่ที่นี่ห้องมันก็แคบพอสมควรนะครับทำให้ผลพาตื่นของเราฟาร์มยากขึ้นได้เลยแหละ และเจ้าซีก็ได้ใช้หมัดซุปเพียวๆไปต่อยใส่หน้าของพวกมันเลย เราก็ได้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะเลเวลถึง 1,275 สกอร์เราก็จะไปฟาร์มที่อื่นกันต่อล่ะครับแต่พอสู้ได้สักพักเจ้าบอสเชฟกระทะเหล็กมันก็เกิดพอดีทำให้เจ้าสีและทีมงานรีบพุ่งไปสู้กับมันก่อน
เอาหน่อยไว้เอาหน่อยไว้มันจะตายแล้วอีกนิดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไหนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนอากิมามันอยากเกิดไอ้ต่อยมัน
ซึ่งเจ้าตัวนี้มันก็อึดพอสมควรแต่สุดท้ายเราก็เอาชนะเจ้าตัวนี้มาได้อยู่ดีล่ะครับจากนั้นพี่แกก็ได้กลับไปฟาร์มต่ออย่างเบื่อหน่ายเหมือนเดิมแต่ทีมงานของเราก็ได้บอกครับ
ว่าพี่แปลงร่างเป็นยักษ์เถอะมันฟาร์มง่ายกว่านี้เยอะนะ
ทำให้เจ้าซีได้ลองทำตามดูซึ่งมันก็ง่ายจริงๆนะครับแต่มุมมองของเรามันก็มองยากมากแถมพอจะผ่านประตู
มันก็ยากกว่าเดิมอีกนิดด้วยตัวใหญ่เลยติดโบง
แต่เจ้าซีก็ไม่ยอมแพ้พี่แกก็ฟาร์มต่อไปไม่หยุดหย่อนจนในที่สุดเราก็เลเวลถึง 1,275 สักที
และเจ้าซีก็เพิ่งรู้ครับว่า stat มันเพิ่มเป็น 2,200 แล้วล่ะแล้วใส่ไม่มีใครบอกกูเลยล่ะนี่
จากนั้นพี่แกก็ได้ไปฟาร์มต่อในชั้นล่างของเรือซึ่งตรงนี้เราก็ต้องฟาร์มให้เวลถึง 1,300 ล่ะครับพี่แกก็ได้สู้กับเจ้าพวกหน้าส้นตีนพวกนั้นไปเรื่อยๆและเราก็เพิ่งสังเกตว่าตอนนี้เมื่อเราฆ่าพวกมันตายเราก็จะได้เงินแดงหรือเงิน candy มาด้วยและที่ด้านล่างของเรือนี้
มันก็มืดๆสักหน่อยล่ะครับ
แต่เมื่อเราเปิดอาคีสังเกต
แม่งมันก็มืดกว่าเดิมเยอะเลยและไม่เห็นกันเลยทีเดียวในตอนนี้นะครับเราก็นี่แปลงร่างปุ๊บแล้วก็ฟาร์มแถวๆนี้เลยนะครับซึ่งมันดูยากเย็นมากเลยนะครับอยู่ในเรือเมื่อไหร่กูจะไปโลก3ได้วะเนี้ยเลเวล 1,500 นะครับน่าจะอีกนาน
เจ้าซีก็ได้ฟาร์มต่อที่นี่ไปและได้ใช้เวลานานพอสมควรแต่แล้วพี่แกก็มีเลเวลถึง 1,300 ได้แล้วล่ะทำให้เจ้าซีได้เข้าไปอีกห้องและได้รับ quest จากเจ้าหน้าและไปฟาร์มต่อในห้องครัวเลยซึ่งในห้องนี้พวกมันก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมาก
ทำให้เจ้าซีฟาร์มง่ายกันเลยแหละ
แต่ก็ติดอยู่ที่เรานะตัวใหญ่เกินไป
มองอะไรไม่ค่อยเห็นกันเลยทีเดียวเชียว
ซึ่งในห้องนี้เราก็ต้องฟาร์มไว้ถึง 1,325 ให้ได้ล่ะครับทำให้เจ้าสีได้ตามตัวพวก creep ต่อไปเรื่อยๆจนเราเลเวลถึง 1,325
ทำไมมันเร็วจังเลยวะเฮ้ยและตอนนี้นะครับเราก็ 1,325 แล้วเราก็ต้องไปฟาร์มอันต่อไปก็คือชิปออฟเฟอร์นะครับเนี่ยชื่ออะไรอ่านไม่ทัน <laughs> ซึ่งเจ้าตัวนี้มันก็อยู่ด้านบนนะครับไหนวะ
และพี่เกก็จัดการพวก creep ต่ออย่างไวเลยเจ้าซีก็ได้ฟาร์มต่อไปสักพักแต่แล้วทีมงานของเราก็ได้ชวนพี่แกกลับไปที่คาเฟ่เพราะว่าพวกทีมงานเกรียนอยากให้เราลองใช้ผลสันสักกันหน่อยล่ะครับเจ้าซีก็ได้ซิ่งข้ามน้ำข้ามทะเลกลับไปยังเกาะแรกและเมื่อมาถึงคาเฟ่พี่แกก็ได้เอาผลสันที่เพื่อนของเราวางเอาไว้
จากนั้นเจ้าซีก็ได้แปลงร่างเป็นยักษ์
และได้แดกผลสั่นสะเทือนนั้นเข้าไปเลยทำให้ตอนนี้เจ้า DZee มีพลังพาสั่นแล้วล่ะครับซึ่งถ้าเราจะใช้ผลพี่แกก็ต้องรี stat ซะก่อนครับเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้อัพผลเลยเจ้าซีก็ได้เดินทางไปยังเกาะซอมบี้เพื่อที่จะใช้เงินส้มรี stat กับเจ้าเดดคิง
แต่พอมาถึง
เจ้าเดดคิงหน้าส้นตีน
มันก็หายหัวไปแล้วโว้ยมึงหายหัวไปไหนนี่บ่าว
นั่นก็เพราะว่าอัปเดตใหม่ทำให้อีเวนต์นี้หายไปแล้วไงล่ะทำให้เจ้าสีและทีมงานวิ่งหากันวุ่นไปทั่ว map เพื่อที่จะหาตัวรี stat ล่ะครับหากันไปหากันมาเราก็ยังไม่เจอสักทีทำให้เจ้าสีได้ใช้ Robux
รี stat ไปเลยล่ะครับเปลืองตังค์แล้วเหล่านี้กู
ซึ่งเราก็มารู้ทีหลังล่ะครับ ว่าเราสามารถ re stat ด้วย candy ได้
ที่คาเฟ่นั่นเองล่ะครับ
จากนั้นพี่แกก็ได้มา save จุดเกิด และจัดการรีพลังของตัวเองเลย เมื่อเกิดมาใหม่ พี่แกก็ได้เดินทางมาหาเจ้าฟามิงโกอีโตบิน ว่าแล้วเจ้าซีก็ได้ใช้ผลสันพุ่งไปอาศัยมัน แต่เราก็เผลอใช้หมัดซุปต่อยหน้าของเจ้าฟามิงโกทำให้ผลสันของเราไม่ได้ mastery มาเลยสักกระจึงเดียวล่ะครับ
อ๋อผิดพลาดนิดหน่อย
ทำให้เจ้าซีได้เดินทางมาหาเจ้าบอสทานตะวัน และพี่แกก็กระหน่ำอาศัยมันทันที และเมื่อเราฆ่าเจ้าหน้าส้นตีนนั้นได้ เราก็ได้ mastery ผลสันมาเยอะเลยล่ะครับ แถมเราก็ได้ skill 2ของผลนี้มาด้วย
อ้าวสุดยอดไปเลย
แต่แค่นั้นมันยังไม่พอ พี่แกได้เดินทางขึ้นไปบนภูเขา เพื่อที่จะจัดการกับเจ้าเจอรามี่ต่อ และเราก็ได้ใช้ผลสันกระหน่ำใส่มัน จนมันนี่ตายหาตายโหงไป แต่ mastery ของเราก็ยังไม่ถึง 100 สักทีล่ะครับ พี่แกก็เลยตามล่าหาบอสต่อทำให้เจ้าซีได้มาที่ Green Zone และได้กระหน่ำใส่เจ้าฟูจิโกะทันที
เต็มไปก่อนหนึ่งดอก ให้ชอกช้ำนะครับ เพื่อนเราตายไปก่อนจัดไปก่อน โอ้ my goodness my goodness ไป โดน ตายหาหรือยัง
โอ้พลังเหลือครึ่งหลอดแล้วกู
เรียบร้อย
และในที่สุดเราก็ได้ skill 3ของผลนี้มาได้
เหลืออีกอันเดียวแล้วละมึง
แต่ภารกิจตามล่าบอสของเรามันยังไม่จบ พี่แกก็ได้เดินทางมาที่เกาะร้อนเกาะเย็น เพื่อที่จะมาเผชิญหน้ากับเจ้าสโมเกอร์ และเจ้าซีก็ได้ใช้ผลสั่นสะเทือน จัดการมันจนตายหาไป และเราก็ได้ mastery มาถึง 140 กันเลยทีเดียว
ได้มาเยอะแยะเลยค่ะ
จากนั้นพี่แกก็ได้เดบข้ามน้ำข้ามทะเลไปทีละเกาะสองเกาะมายัง Green Zone
อย่าไปที่เกาะภูเขาน้ำแข็ง
จนมาถึงเกาะปราสาทเราก็ได้ขึ้นมาที่ด้านบน เพื่อที่จะสู้กับเจ้าบอสของที่นี่เลย เจ้าสีและเพื่อนก็ได้กระหน่ำใส่เจ้าบอสของมันไม่ยั้งและพอมันตาย เราก็ได้ mastery มา จนเราได้ skill สุดท้ายของผลนี้มาแล้วล่ะครับ
เย้ครบสักทีและเจ้าสีก็ได้คิดครับ
ว่าเราค่อยทำผลสั่นตื่นในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะทำให้ตอนนี้พี่แกยังไม่มีเป้าหมายต่อไปล่ะครับ แถมทีมงานของเราก็ตายห่าไปด้วยทำให้พี่แกได้เดินทางกลับมาที่คาเฟ่เพื่อที่จะเปลี่ยนผลกลับมาใช้ผลพระเหมือนเดิม จากนั้นเราก็ได้มุ่งหน้ากลับไปยังเรือผีนรก และได้ฟาร์มต่ออย่างเมามันเลย เราก็ได้ฟาร์มต่อที่ห้องด้านบนต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งเป้าหมายตอนนี้ของเราคือฟาร์มไว้มาถึง 1,350 ให้ได้ก่อนนะครับ พี่แกก็ได้สลับกันฟาร์มห้องนู้นทีห้องนี้ที
และกูก็คลิกจนนิ้วเกือบล็อกกันเลยทีเดียว
จนในที่สุดเราก็เลเวลถึง 1,350 ได้สักทีครับ และเราก็สามารถเปลี่ยนที่ฟาร์มได้อีกครั้ง พี่แกได้ออกจากเรือผีนรก และได้เดินทางข้ามทะเลที่แสนกว้างใหญ่ เพื่อที่จะไปยังเกาะปราสาทน้ำแข็ง ซึ่งพี่แกก็หลงทางอยู่พักหนึ่ง แต่เราก็สามารถเดินทางมาถึงเกาะปราสาทนั้นได้ เมื่อมาถึงเกาะพี่แกก็รีบเซตจุดเกิด และได้รับ quest จากพี่ผมขาว จากนั้นเราก็ได้กระหน่ำฟาร์มต่อไปเลย พี่แกก็ได้ฟาร์มเรื่อยๆจนเวลถึง 375 ทำให้เราสามารถไปฟาร์มต่อได้อีกฝั่งหนึ่งและการใช้ผลพาบวกกับหมัดซูเปอร์นี้ มันก็เป็นอะไรที่ฟาร์มได้เร็วมากๆกันเลยล่ะครับ
ใครมีวิธีไหนฟาร์มเร็วๆช่วยเม้นบอกกูด้วยนะจ๊ะ
จากนั้นเจ้าซีก็ได้ฟาร์มต่อไปสักพัก และพี่แกก็คิดอยากจะตบบอสอีกแล้วล่ะครับทำให้พี่แกได้ขึ้นมาที่ปราสาทและในตอนนั้นเจ้าบอสหน้าส้นตีน
มันก็เกิดพอดีเลย
เจ้าซีก็ได้กระหน่ำเอาส้นตีนก่ายหน้าของมัน
จนเจ้าบอสนั้นตายหาไปในที่สุดครับ
แต่เจ้าซีก็ลืมไปครับว่าคลิปนี้ เรายังเหลือบอสอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ฆ่านี่ว่าทำให้พี่แกได้เดินทางมาที่เกาะกะโหลก ซึ่งที่นี่แหละคือเป้าหมายในการฟาร์มต่อไปของเรา พี่แกก็ได้ข้ามมาที่หลังเกาะและได้เจอกับเจ้าบอสโพไซดอนของที่นี่ ว่าแล้วเจ้าซีกับเจ้าตัวนั้นก็กระหน่ำฟัดใส่กันทันที และเราก็สามารถเอาชนะมันมาได้ จากนั้นพี่แกก็ได้กลายเป็นก้อนชิ้นเนื้อ เพื่อที่จะกลับไปที่เกาะปราสาทและไปรับ quest เพื่อฟาร์มต่อกันเลยล่ะครับ ซึ่งพี่แกก็ต้องฟาร์มที่นี่ให้มีเลเวลถึง 1,425 เพื่อที่จะไปรับ quest ใหม่ที่เกาะกะโหลกให้ได้ล่ะครับ
เมื่อไรเนาะจะฟาร์มได้ถึง 1,400 สักที อันนี้ก็นานแค่ได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็นี่แหละครับ กิจวัตรประจำวันก็คือมารับ quest แล้วก็กลับไปต่อยไอ้พวกหน้าส้นตีนนี้ต่อนะครับ เอาไว้ถึง 1,400 ไปเลยวันนี้นะครับ
พี่แกก็ได้ฟาร์มต่อเรื่อยๆไปสักพักจนเลเวลถึง 1,400 ล่ะครับ
<laughs> ว่างอีทึงแหละกู
และเจ้าซีก็ได้รับ quest ของเจ้าบอสอีกครั้ง และได้กระดึบกระดึบขึ้นไปหามัน แต่เมื่อเรามาถึง
เจ้าบอสตัวนี้มันก็ยังไม่เกิดเลยละเว้ย และกูจะขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เกาะกะโหลกเพราะเรานั้นแอบไปฟาร์มหลัง
กล้องไรงี้
ซึ่งตอนนี้เจ้าซีของเราก็มีเลเวล 1,426 แล้วล่ะ และพี่แกก็เหลือแค่ไม่มาก เจ้าซีก็จะถึงเลเวล 1,500 และเราก็สามารถข้ามไปอีกโลกได้แล้วล่ะครับ เจ้าซีก็ได้ตามตัวพวก creep ต่อไปอย่างเมามัน แต่พอฟาร์มไปสักพัก เจ้าซีของเราก็ได้แดบข้ามน้ำข้ามทะเลกลับไปยังเกาะแรก และจัดการสุ่มผลก่อนเลย แต่ผลที่เราได้มาก็แค่ผล love ล่ะครับ
อะไรนี่กากเลยเราล่ะกู
แต่เราก็เพิ่งสังเกตเห็นล่ะครับ ว่าตอนนี้อาคีเกาะของเรา
มันก็มาถึงหน้าของเราแล้ว หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมกันเลยทีเดียว
จากนั้นเจ้าซีก็อยากได้ผลใหม่ล่ะครับทำให้พี่แกทักร้านไป เพื่อที่จะซื้อผลใหม่เลย และร้านก็ได้บอกเขาไว้กลับไปที่โลกแรกซะก่อนทำให้พี่แกได้เดินทางมาหากัปตัน เพื่อที่จะกลับไปยังโลกแรก และพ่อค้าก็ได้ส่งของขวัญใหม่ให้กับเรา
และเจ้าซีก็ได้ผลบิ๊กมัมอันใหม่มาเลยนาวาร้อยและพ้นนี้
และพี่แกก็คิดว่าคลิปนี้พักไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน เราค่อยมาลุยและข้ามไปยังโลก 3 ในคลิปหน้า
เพราะว่าคลิปนี้กูเหนื่อยแรงแล้ว
และเรื่องราวของ Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกียร์ในคลิปนี้ก็ได้จบลง และรอติดตามคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้
ไม่นานเกินรอแน่นอนแล้วครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Blox Fruits The Series นะครับผมในคลิปนี้นะครับก็ห่างหายจาก Blox Fruits ไปหลายวันเลยนะครับผมเพื่อนๆไม่รู้ว่ารอกันหรือเปล่านะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับผมจะอ่านให้ทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วล่ะสวีดัสสวัสดี
ไปละจุ๊บ